สวัสดีค่ะ KBank BLACKPINK Black Edition ปล่อยคลิปโปรโมทเจาะกลุ่ม New Gen เรียกกระแสตอบรับได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับโปรเจกต์ KBank BLACKPINK กับภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ พร้อมกับเผยโฉมบัตรเดบิต KBank BLACKPINK Black Edition ซึ่งเป็นภาพของสาวๆทั้ง สี่ คนออกมาเป็นครั้งแรก โดยจะเปิดให้สมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาหรือแอป K Plus
Blow your fashion. Burning, burning, it's burning me. Everybody.
จากคลิปโฆษณาชุดใหม่นี้ค่ะ มาในคอนเซปต์ใช้ในชีวิตที่เชื่อ หรือ Do whatever you believe เล่าเรื่องการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ในแบบต่างๆ ทั้งกินเที่ยวช็อปผ่านมุมมองของสาวๆทั้ง สี่ โรเซ่ Create Your Happiness ความสุขไม่ต้องตามหาสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง พลังของความสุขนั้นอยู่ในมือของเราแล้ว เรียนรู้ที่จะใช้มันและแบ่งปันให้คนอื่น จีซู Reward Your Life ผ่านเรื่องยากๆมามาก อยากให้รางวัลตัวเองบ้าง ความสุขของคุณคืออะไร ลองตามใจตัวเอง ให้สิ่งที่คุณอยากได้เติมไฟให้หายเหนื่อย เจนนี่ Unlock Your World ชีวิตจะไร้กรอบไปทำไม ถ้าไม่ลองท้าทายตัวเอง พาตัวเองก้าวออกไปในที่ที่ไม่เคยไป เรียนรู้โลกมุมมองใหม่ผ่านประสบการณ์ Lisa Follow Your Passion ไม่ว่าความสุขของคุณคืออะไร ลงมือทำมันได้ทันที วันนี้ไม่มีข้อแม้อีกต่อไป ออกไปใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ เราจะช่วยคุณคว้าทุกโอกาสเอง และนี่ค่ะก็เป็นคลิปโปรโมทของ KBank BLACKPINK Black Edition ตัวเต็มล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมาให้ชมกัน ต้องบอกว่าทำออกมาดีมากๆ อลังการทุ่มทุนมาก ดูแล้วสดใสสาวๆสวยกันมากเลย ขอชม KBank ที่จัดเต็มให้เหล่า Blink ได้ฟินกันตลอด สอง นาที ขอขอบคุณมากๆ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง Pakdang ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ